ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหลทุกคน วันนี้ครูแคทมาแล้วนะคะ ครูแคทจะมาไลฟ์เพื่อกับแบ่ง <laughs> ครูแคทจะมาไลฟ์เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ มาถึงก็ขอแฮป ถ้าใครเข้ามาแล้ว กดทักทายครูแคทได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูแคทจะรอแป๊บหนึ่งนะ ถ้าใครเข้ามาแล้ว เช็คสัญญาณได้นะคะ ถ้าสัญญาณดีกด1 ถ้าสัญญาณไม่ดีกด2นะ แต่เท่าที่ครูแคทดูก็โอเคอยู่นะ วันนี้จะมาบอกเรื่องการมีตาดีทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวนะ ขอเช็คสัญญาณแป๊บนึง โอเค เรียบร้อย ดีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ครูแคทเข้าใจเลยว่า หลายๆคนอาจจะรู้สึก เหมือนอกหัก เหมือนผิดหวังอย่างแรง แล้วก็ครูแคทเชื่อเลยว่าคนจำนวนมากเนี่ยกำลังเจอวิกฤตของศรัทธา เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะศรัทธาอะไรดี เราจะเชื่อใครดี เรารู้สึกเหมือนเราโดนหลอก วันนี้ครูแคทจึงมีวิธีทำให้เรามีตาดีทั้งสองข้าง ถ้าเรามีตาดีทั้งสองข้าง เราจะรู้ ว่าเราควรจะศรัทธาอะไร เราควรจะเชื่ออะไร เราควรจะศรัทธาใคร และนี่จะเป็นประโยชน์กับชีวิตเรา โดยไม่ต้องรอให้เราไปพึ่งพา ตัวบุคคลหรืออะไรทั้งนั้น เราสามารถจัดการชีวิตของเราเองได้ ถ้าเรารู้เคล็ดลับนี้ แล้ววันนี้นะคะ ครูแคทจะเอามาสอบบอกนะคะ ครูแคทจะมาสอนวิธีมีตาดีทั้งสองข้างนะคะ ให้กับทุกคน แล้วทุกคนสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ โอเค ถือว่าสัญญาณโอเคนะคะ ครูแคทเช็คแล้ว โอเคเลย แคทเช็คแล้วนะคะ ทีนี้ครูแคทจะมาเริ่มเลย วันนี้ครูแคทจดมาแล้วนะคะ คือสรุปมาให้แล้วว่าตั้งใจจะมาบอก เห็นเลยว่าหลายๆคนเนี่ย คือครูแคทเข้าใจนะ ครูแคทเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วว่า บางทีเราไม่รู้ว่าเราจะศรัทธาอะไร หรือเราควรจะศรัทธาใครดี เราควรจะเชื่ออะไรดี บางทีคนที่ไม่มีหลักในชีวิตอ่ะ มันทำให้เราเนี่ยอาจจะหลงทางหรือเสียเวลาในชีวิตไปได้นะคะ วันนี้ครูแคทจะมาสอนเคล็ดลับวิธีมีตาดีทั้งสองข้าง รู้ไหมคะว่าตอนนี้ 99% หลายๆคนอาจจะตาดีแค่ข้างเดียว การมีตาดีหนึ่งข้างคือ คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างดี มีความสุข มีความสำเร็จในชีวิต มีหลักการใช้ชีวิตที่ดี ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น นี่ถือว่าคนคนนั้นใช้ชีวิตแบบมีตาดีหนึ่งข้างแล้ว แต่อาจจะยังตาบอดอีกข้างหนึ่ง คุณกำลังตาบอดอยู่หรือเปล่า มาเช็คกันว่าการตาบอดอีกข้างหนึ่งคือ คนคนนั้นใช้ชีวิตได้ดีจริง แต่ยังไม่ได้อริยทรัพย์ ซึ่งเป็นทรัพย์ทางธรรม เขาได้ทรัพย์ทางโลกแล้ว คือมีชีวิตที่ดี สุขสบาย แล้วก็มีการใช้ชีวิตที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น อันนี้ถือว่าคุณได้ทรัพย์สมบัติทางโลก แต่ทรัพย์สมบัติทางธรรม นั่นคือตาดีอีกข้างหนึ่ง ทรัพย์สมบัติทางธรรมก็คือการที่เรามีความสงบในใจ สายเข้า ทรัพย์ทางธรรมคือด้านจิตวิญญาณ ด้านจิตวิญญาณนะคะ ก็คือการมีการตื่นรู้ มีการรู้ถึงสัจธรรม หรือถึงความจริง แล้วก็ได้รู้ถึงความจริงของกฎธรรมชาติ ได้รู้ว่าอะไรที่เราควรศรัทธา และได้มีความสงบใจจากภายในได้อย่างแท้จริง เนี่ยแหละความสงบใจจากภายในอย่างแท้จริง คือการเติบโตทางจิตวิญญาณ และคือการมีตาดีอีกข้างหนึ่ง เท่ากับว่าได้ทั้งโภคทรัพย์ที่เป็นทรัพย์สินทางโลก และได้อริยทรัพย์ที่เป็นทรัพย์สินในทางจิตวิญญาณด้วย ถ้าใครได้ทั้งสองส่วนนี้จะเท่ากับว่าคนคนนั้นมีตาดีทั้งสองข้าง ทีนี้เราลองเช็คกันดูนะคะว่าเราสามารถที่จะมีหลักการในใช้ชีวิตเนี่ย เราใช้ถูกหรือยัง เรามีหลักการอะไรในการใช้ชีวิต เรากำลังเบียดเบียนตัวเองอยู่หรือเปล่า เรากำลังเบียดเบียนคนอื่นอยู่หรือเปล่า นี่คือกฎในการใช้ชีวิตเลยนะคะ เราจะต้องไม่เบียดเบียนตัวเอง และไม่เบียดเบียนคนอื่น จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และการได้อริยทรัพย์คือการทำให้เราเนี่ยมีความสงบใจ ความสงบใจมันสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะจิตวิญญาณเราสามารถเติบโตและสงบเย็นมั่นคงจากภายในได้อย่างแท้จริง ถ้าเรารู้วิธีและเรารู้เคล็ดลับนะคะ ถ้าใครที่ ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะศรัทธาอะไร หรือไม่รู้ว่าตัวเองควรจะเชื่ออะไร หรือติดปัญหาอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยวครูแคทจะหาคำตอบมาให้นะคะ ทีนี้คนที่ นี่ก็คือครูแคทอธิบายการมีตาดีทั้งสองข้างไปแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย 99% ของคนที่อยู่บนโลกใบนี้ ยังมีตาดีแค่ข้างเดียว ส่วนการมีตาดีอีกข้างหนึ่งนั้น มันจะต้องใช้ ความตั้งใจอ่ะ คือคุณต้องตั้งใจอยากที่จะเข้าไปเรียนรู้จริงๆ หรือว่าคุณต้องตั้งใจที่จะ อยากรู้สิ่งนั้นจริงๆ คุณถึงจะได้ คุณถึงจะรู้ และหลายคนที่กำลัง เจอสถานการณ์อยู่ในปัจจุบันนี้อาจจะรู้สึกเหมือนโดนหักหลัง เหมือนเราถูกหลอก และเสียศรัทธา เสียความเชื่อมั่น ในความดีหรือในตัวบุคคลไปแล้ว วันนี้ครูแคทจะบอกนะคะว่าแล้วเราเนี่ยควรจะ เดี๋ยวนะครูแคทดูคอมเมนต์แป๊บนึง อ๋อโอเค แล้วเราเนี่ยควรจะศรัทธาอะไรนะคะ แล้วเราควรจะเชื่ออะไร สิ่งที่ครูแคทอยากแนะนำก็คือนี่นะคะ อันนี้ไม่ได้มาขายอะไรนะ แค่จะบอกเฉยๆว่าครูแคทผ่านจุดนั้นมาแล้วเหมือนกัน มันเป็นจุดที่เรามีวิกฤตทางความเชื่อ หรือความศรัทธา เรากำลังต้องการ มันจะมีคำถามขึ้นมาในหัวว่า เราควรจะศรัทธาอะไรดีล่ะ เราอยากมีอะไรที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือเป็นที่ศรัทธาของเรา ครูแคทจะบอกว่านี่นะคะ ก็คือคุณควรจะศรัทธาในสิ่งนี้ สิ่งนี้ก็คือพระธรรม พระธรรมก็คือ คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้ ส่วนอันนี้หนังสือพุทธวจนะนี้นะคะ ก็คือพุทธะก็คือพระพุทธเจ้า หมายถึงพระพุทธเจ้า ส่วนวจนะเนี่ยคือคำว่า คำสอนที่ออกจากปากของพระพุทธเจ้า ข้อมูลที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ คือผ่านการ เรียบเรียงและสรุป มาจากพระไตรปิฎก ซึ่งพระไตรปิฎกเนี่ย มันจะมีทั้งสองส่วน เป็นส่วนที่มีการอธิบายเพิ่มก็มี แต่ส่วนที่เป็นพุทธวจนะเนี่ยจะเป็นการถอดเอาเฉพาะคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้จริงๆ แต่พออธิบายอย่างนี้นะคะ ก็จะมีหลายคนสงสัยว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ อันเนี้ยคือเราจะต้องเอาตัวเรา เอาจิตใจเราเข้ามาฟัง เข้ามาเรียนรู้ แล้วเราจะตอบตัวเองได้ ว่านี่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า แทนที่เราจะเอาศรัทธาของเราที่เรามีเนี่ย ไปไว้กับใครก็ไม่รู้ ซึ่ง เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนคนนั้น เขาใช่ตัวจริงหรือเปล่า หรือ หรือเราทำไปแล้วจะได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า ถ้าเราจะเชื่อแบบนั้น ถ้าสมมติว่าเชื่อแล้วมันอาจจะผิดทั้งคู่ ถ้าอย่างนั้นเราเชื่อในคำที่ว่าพระพุทธเจ้า น่าจะดีกว่าตัวบุคคล แต่รู้ไหมคะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยสอนเอาไว้แล้วว่า ตอนที่ท่านยังอยู่ท่านก็สอนเองถูกไหมคะ แต่ทีเนี้ยพอท่านปรินิพพานไปแล้ว รู้ไหมคะว่าท่านสอนคำหนึ่งไว้ว่า ให้เอาพระธรรมเนี่ย เป็นตัวแทนของพระองค์ ซึ่งพระธรรมในที่นี้เดี๋ยวครูแคทจะให้ดูอันนี้เนี่ยค่ะ ท่านสอนไว้ว่าให้ใช้เห็นไหมคะ พระธรรม เห็นไหมคะ ให้ใช้พระธรรมเป็นศาสดา พระธรรมก็คือคำสอนที่พระพุทธองค์ได้เคยสอนไว้นั่นเองเห็นไหมคะ ให้ใช้พระธรรม เป็นคำสอนเป็นศาสดาตัวแทนของพระพุทธเจ้าต่อไป ซึ่งในหนังสือนี้นะคะ จริงๆแล้วหนังสือนี้ มีแจกฟรีนะคะ ที่วัดนาป่าพง จริงๆครูแคท ศึกษาเรื่องนี้มา 14-15 ปี ตอนนั้นก็เกิดวิกฤตศรัทธาแบบนี้ เราต้องการรู้ว่าเราควรจะศรัทธาใคร แล้วเราอยากมีหลักยึดให้กับจิตใจเรามั่นคง ครูแคทเป็นคนที่แบบ ต้องการหาความรู้ ต้องการหาสิ่งที่เป็นสัจธรรมจริงๆ แล้วครูแคท ศึกษามา 14-15 ปี ปีนี้จะเข้าปีที่ 15 แล้ว เพิ่งจะมาเข้าใจจริงๆอ่ะ มันหลังจากปีที่ 5 ที่ 6 มาแล้วนะ ถึงจะฟังรู้เรื่อง ก่อนหน้านั้น 4-5 ปีฟังยังไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว และอยากจะมาบอกต่อสอนต่อให้กับเพื่อนๆที่ติดตามครูแคททุกคนนะคะ ว่ามันมีประโยชน์จริงๆ มันมีประโยชน์ทั้งกับชีวิตเราและจิตวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้หนังสือเล่มนี้ หรือ อยากที่จะเข้าใจว่าพุทธวจนะเป็นยังไง หรืออยากรู้ว่ามันใช่คำพระพุทธเจ้าจริงๆไหมเนี่ย ลองเข้าไปศึกษาได้ในอินเทอร์เน็ตก็มี หรือว่า จะขอจากทางวัดก็ได้ หรือว่า ถ้าอยากรู้ประเด็นไหน มันมีข้อมูลหลายอย่างมาก พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่การหลุดพ้นอย่างเดียว แต่พระพุทธเจ้าสอนทุกเรื่อง อยากรวยก็มี อยากสวย อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ อยากมีความสงบในชีวิต คืออยากได้อะไรท่านสอนไว้หมดแล้ว เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ย นำหน้า แม้แต่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้ยังตามหลังคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำ อย่างที่เห็นชัดๆเลยนะคะ ก็ เป็นเรื่องล่าสุดที่ครูแคทก็ได้ศึกษามาก็คือพลังงานควอนตัม พลังงานควอนตัมเนี่ยถูกพิสูจน์ด้วยนักวิทยาศาสตร์แล้ว แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะ พระพุทธเจ้าสอนไว้ตั้งแต่เมื่อ 2,600 ปีที่แล้ว เป็นการที่มาพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำนะคะ และการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลย และที่ครูแคทมาบอกนะคะ ครูแคทจะบอกว่ามันมีไทม์ไลน์นะว่า ทำไมครูแคทถึงเชื่อว่าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าใช่ป่ะ อันเนี้ยมันมีหลักฐานมาตั้งแต่รัชกาลที่ 5 มองเห็นป่ะ สะท้อนแสงเนี่ย มันมีหลักฐานตั้งแต่รัชกาลที่ 5 แล้วนะ ท่านเขียนไว้ด้วยนะคะว่าให้ช่วยกันรักษาพระพุทธวจนะ รู้ไหมคะว่ารัชกาลที่ 5 เนี่ยท่าน ทรงศึกษาพระไตรปิฎก และแยกเอาคำสอนที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย แยกมาออกมาเป็นพุทธวจนะแบบนี้นะคะและพิมพ์เป็นหนังสือเล่มแรกของโลก ซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อน ครูแคทเพิ่งมารู้ตอนที่ ศึกษาพุทธวจนะว่าโอ้โหมันมี ประวัติศาสตร์ยาวนานขนาดนี้และ รัชกาลที่ 5 ท่านศึกษาอย่างเข้าใจ และพิมพ์เป็นหนังสือออกมาเนี่ยแล้วท่านส่งให้ หลายประเทศทั่วโลกมากเลยตอนนี้ยิ่งประวัติศาสตร์สามารถไปสืบค้นดูได้เลยนะคะมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆและหลังจากที่ครูแคทมาศึกษา จริงจังเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะปีนี้เข้าปีที่ 15 แล้วใช่ไหม มันทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างและมันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากๆและเมื่อเราได้รู้ว่าความจริงคืออะไร เราควรศรัทธาอะไรเราควรเชื่ออะไรชีวิตมันง่ายมากๆครูแคทไม่ได้มาพูดในฐานะว่าศาสนาหรืออะไรถ้าใคร ศาสนาคริสต์หรือพุทธหรืออิสลามทุกศาสนาฟังเรื่องนี้ได้หมดเลย เพราะครูแคทมาพูดในฐานะ ข้อมูลไม่ใช่มาลัทธิศาสนาอะไรทั้งสิ้น ข้อมูลนี้คือข้อมูลที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ แต่คำว่าข้อมูลคือความรู้ ซึ่งไม่ว่าคุณจะศาสนาไหนไม่ว่าคุณจะฐานะ ยากดีมีจนแค่ไหนไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งอะไรทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ตามได้เหมือนกัน มันคือกฎของธรรมชาติที่ใช้ได้ผลให้ผลกับทุกคนบนโลกใบนี้เหมือนกัน ใครที่ได้เรียนรู้สิ่งนี้ก็จะเป็นข้อดีกับชีวิตของตัวเอง และทุกคนจะได้มีตาดีทั้งสองข้างนะคะถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะอยากรู้ หรือว่าติดปัญหาเรื่องอะไร และอยากเข้าใจว่าพุทธวจนะเนี่ยสอนเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้นะคะครูแคทจะสรุปมาให้บางคนอ่านหนังสือพุทธวจนะแล้วอ่ะ ไม่เข้าใจเพราะว่ามันอาจจะเป็นศัพท์ที่เราไม่ได้คุ้นเคยแต่จริงๆมันไม่ได้ยากนะเนี่ยครูแคทจะเปิดให้ดูมันไม่ใช่เป็นบทสวดนะแต่มันจะเป็นแบบ ยังไงเหมือนพ็อกเก็ตบุ๊กอ่ะ มันจะเป็นบทอ่านทั่วๆไปเป็นหนังสือเหมือนเรื่องสั้นธรรมดาไม่ใช่เป็นคำของแบบภาษาบาลีแบบนี้นะเป็นคำทั่วๆไปที่เราใช้กันเนี่ยแหละแต่คำศัพท์อาจจะแบบเหมือนมีภาษาบาลีเชื่อมมาบ้างแต่ว่ามันยังมีคำอธิบายที่เป็นภาษาไทยให้เราเข้าใจ อย่างที่ครูแคทบอกไปเมื่อกี้นะว่าตอนแรก 5 ปีแรกก็ครูแคทฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็ด้วยความที่เราอยากรู้เราก็ฟังไปเรื่อยๆ จนตอนเนี้ย ปีที่ 14-15 แล้วเราเข้าใจแล้ว แล้วเรารู้ว่ามันหมายความว่ายังไง ครูแคทก็เลยอยากจะมาส่งต่อความรู้ แล้วก็ความรู้สึกดีๆนี้ไว้ให้กับทุกคนนะคะ เพราะครูแคทรู้เลยว่าตอนเนี้ยหลายๆคนกำลังเสียศรัทธา และ เสียความเชื่อ ในความดีหรือในบางสิ่งบางอย่าง แต่ชีวิตเราอ่ะ มันยังจะต้องมีทั้งสองฝั่ง ก็คือต้องมีตาดีทั้งสองข้าง เราทำมาหากินเลี้ยงดูชีวิต เราก็ต้องมีหลักการในการใช้ชีวิตที่ถูกต้องด้วย มีตาดีหนึ่งข้าง ส่วนจิตใจหรือจิตวิญญาณ เราก็ต้องมีหลักให้จิตใจยึดเหมือนกัน และเมื่อเรามีหลักที่ถูกต้องเป็นกฎธรรมชาติ เป็นหลักที่ใช้ได้กับทุกคน ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา นั่นคือหลักการของธรรมชาติ และถ้าเราเข้าใจหลักการนี้ ชีวิตเราจะง่าย ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหน เราจะผ่านมันไปได้ ด้วยจิตใจที่มั่นคง และสงบเย็นได้เสมอ หวังว่าไลฟ์นี้หรือข้อมูลนี้ที่ครูแคทถ่ายทอดออกไป จะเป็นประโยชน์หรือช่วยใครได้นะคะ เพราะครูแคทมั่นใจเลยว่าสิ่งที่ครูแคทนำมาแบ่งปัน เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ และมันไม่ได้เป็นโทษกับใคร ถ้าใครเจอปัญหาอยู่แล้วเจอคลิปนี้ มันจะช่วยได้จริงๆ เพราะการที่เราไม่มีที่พึ่ง มันจะทำให้เราเนี่ย หลงทางหรือหลุดไปในทางที่ผิดได้ บางทีพอเราผิดไปแล้วอ่ะ มันยากที่จะกลับมา เพราะฉะนั้นการเลือกสิ่งที่ถูกตั้งแต่แรก มันก็จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีเช่นกันนะคะ แล้วครูแคทจะสรุป how to ความรู้ดีๆแบบนี้ มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ สำหรับคนที่ติดตามครูแคท ถ้าใคร ติดปัญหาอะไรหรือ อยากรู้ว่าพุทธวจนะสอนเรื่องอะไรยังไงบ้างเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวครูแคทจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึง เพราะตอนนี้ครูแคทก็ถือว่าโอเค เราได้ประโยชน์มากๆในหลายๆด้านนะคะ กับเรื่องนี้ ก็เลยอยากส่งต่อความรู้สึกนี้ให้กับทุกคนนะคะ แล้วครูแคทจะมาไลฟ์เจอกันใหม่กับ คลิปหน้านะคะ กับไลฟ์หน้า ใครที่มีคำถามก็ฝากไว้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่กับ How to by KruCat ค่ะ บ๊ายบาย